สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพฤหัสแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในปักษ์แรกนี้ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภ และตัวเลขนำโชคคือเลขอะไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่า เป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสาร การแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจ อยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริม มาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวงค่าเรียนถูกมากค่ะ สามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะ แล้ววันนี้มาดามก็เอาลูกเต๋า Oracle ออนไลน์มาขออภัย เอาลูกเต๋า Oracle มาพยากรณ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีใน ปักษ์แรกนี้นะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร มาเริ่มต้นที่การงาน การงานได้บ้านนะคะ มาดูการเงิน การเงินได้ เทวดาเป่าแตรนะคะ ความรัก สุขภาพ และโชคลาภจะมีไหมเอ่ยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูตัวเลขนำโชคกันนะคะ มาดามจะให้ทั้งหมด 5 หมายเลข ให้เป็นวิทยาทานนะคะ ไปจับคู่เอาเองแต่คราวที่แล้วนะคะ ปักหลังของเดือนสิงหาคมเข้า 3 ตัวบนและ 2 ตัวบนนะคะ เข้าทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวเลย 5 4 7 2 5 4 7 2 6 ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการงาน การงานสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีในที่นี้ ได้รูปบ้านงานคุณมั่นคงนะ ช่วงนี้งานคุณถือว่าดีเลยสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี แต่ว่า ก่อน คุณจะต้องพยายามพูดและประชาสัมพันธ์ให้เยอะๆนะ ให้คนรู้จักคุณเยอะๆ งานคุณจะได้มั่นคง แต่ว่า งานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะผิดหวังเสียใจกับการที่คุณตั้งเป้าหมายสูงเกินไปนะคะสำหรับเรื่องการงาน ส่วนใหญ่แล้วการงานสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเรียกว่า เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานของพวกกลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มเด็กนะคะ ใครที่ทำงานที่เข้าไปแก้ไขปัญหานะคะ งานที่เข้าไปรับฟังหรือไปแก้ไขปัญหาคนอื่นเนี่ยปัญหาที่มาจะเป็นปัญหาที่มาจากกลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มเด็กเยาวชนนะคะ ที่จะเข้ามาให้คุณช่วยเหลือหรือว่าช่วยแก้ไขปัญหา แต่ถ้าสมมุติว่าใครทำงานนะคะทำงานประจำทำงานออฟฟิศอยู่ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการ work from home นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่างานไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการเท่าไหร่นักนะคะ แต่ว่าถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ ธุรกิจส่วนตัวของคุณในที่นี้มองว่ามันจะต้องทำอยู่กับบ้านออกไปทำไหนไม่ได้ มันเป็นการที่เรียกว่าส่งผลทำให้คุณมีปัญหาเกิดขึ้น งานไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ผิดหวังเสียใจกับงานเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องปัญหาความรัก การอกหักผิดหวังเสียใจเข้าไปเป็นที่ปรึกษาเขา ถือว่างานของคุณมั่นคงดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่อง เดี๋ยวดูสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในนะคะ สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใน สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจนะคะ มันเป็นปืนใหญ่ในที่นี้บ่งบอกถึงว่างานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงได้จากการที่เรียกว่าถ้าใครที่เข้าไปแก้ไขปัญหาเขา มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียง แต่ถ้าเป็นงานที่ทำงานประจำหรือทำงานเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัว ในที่นี้สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจมันเป็นปืนใหญ่บ่งบอกถึงการที่คุณมีโอกาสที่จะระเบิดอารมณ์ได้ง่าย เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณเครียดมากอะในตอนนี้นะคะ งานมีปัญหาจนทำให้คุณรู้สึกเครียดและมีโอกาสที่จะระเบิดอารมณ์กับคนรอบๆตัวได้ ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะ ทีนี้มาดูรายได้กันบ้างสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ขึ้นเทวดาเป่าแตร ในที่นี้รายได้จะมาจากการบอกต่อมาจากชื่อเสียงของคุณนะคะ คุณอาจจะมีชื่อเสียงแล้วส่งผลทำให้มีคนบอกต่อ บอกต่อกันไปเรื่อยๆทำให้คุณมีรายได้เข้ามาจากการบอกต่อนะคะ แต่ในที่นี้มันก็เป็นได้ทั้งสองมุมนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องทำแบบตรงไปตรงมาสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส ถ้าคุณทำอะไรที่ผิดพลาดแล้วทำอะไรให้ส่งผลทำให้คนไม่ชื่นชอบไม่พอใจ มันก็จะเป็นการบอกต่อในแง่ลบได้ทำให้คุณเสียรายได้ตรงนี้ไปได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นรายได้ของคุณเนี่ยอาจที่จะต้องมาเติมเต็มในส่วนที่คุณต้องการอยู่ได้ตลอดเวลานะคะ รายได้ถามว่าเป็นยังไง มาจากชื่อเสียงที่คนบอกต่อแล้วบอกต่อไปแบบชนิดที่เรียกว่าดังไปไกลเลยนะคะ มีคนรู้จักเยอะมากมายเลย แล้วก็มีความมั่นคงด้วยนะคะ ในต้นไม้ในที่นี้บอกถึงความมั่นคงจากคำพูดคำจาของคุณนะคะ คุณอาจจะพูดจาอะไรที่ทำให้คนมีความรู้สึกว่าน่าเชื่อถือ แต่ระมัดระวังอย่างด้วยว่าคำพูด ก็ทำให้คุณเดือดร้อนได้เรื่องการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบางคน ต้องระวังเรื่องคำพูดที่จะทำส่งผลทำให้คุณเสียเงินเสียทรัพย์ได้นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังอยู่ในใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ก็คือการที่เรียกว่าต้องการความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ให้กับคนในครอบครัวคนที่คุณดูแลเอาใจใส่ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไปตามที่คุณต้องการ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องสร้างชื่อเสียงไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะมีการบอกต่อเกิดขึ้น ความรักนะคะ ความรักสำหรับคนโสดมีเกณฑ์จะเจอคนที่เด็กกว่าเข้ามานะคะ เข้ามาในที่นี้จริงจังไหมยังไม่ได้จริงจังนะ เป็นการทดลองคบนะคะ อาจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ คุณอาจจะคาดหวังถึงการที่จะได้ลงเอยกันด้วยซ้ำไป แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ว่าในที่นี้ขึ้นหน้าเด็กเนี่ยแบบนี้มันบ่งบอกถึงการที่เรียกว่าเราอาจจะเจอคนที่เด็กกว่า หรืออาจจะเจอคนที่รุ่นราวคราวเดียวกันหรือแก่กว่าแต่มีนิสัยเหมือนเด็ก แล้วไปพัฒนาความสัมพันธ์กันรวดเร็วเกินไป จนมีเกณฑ์ที่มีโอกาสที่จะมีบุตรได้แบบที่ไม่ได้ตั้งใจทำให้เป็นปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสำหรับใครที่ พัฒนาความสัมพันธ์กันลึกซึ้งอย่างรวดเร็วก็ต้องควบคุมและดูแลดีๆ คุณมีเกณฑ์มีบุตรแบบไม่ได้ตั้งใจเกิดขึ้นจากความ อารมณ์ร้อนของคุณใจร้อนของคุณใจเร็วด่วนได้ของคุณจะส่งผลทำให้คุณเกิดปัญหาแล้วแก้ไขปัญหาไม่ได้ คุณก็จะไปคิดทำลายชีวิตเขา ถ้าคุณคิดทำลายชีวิตเขาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือคุณจะต้องแย่ไปทั้งชีวิตเลยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสต้องระมัดระวังนะคะ แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยก็ยังไว้วางใจไม่ค่อยได้ด้วยนะสำหรับคนโสดนะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้นะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสก็ต้องระวังด้วยนะคะว่า ถ้าใครยังไม่พร้อมที่จะมีลูกนะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ของการที่จะมีลูกมานะ คุณอาจจะได้ลูกได้ง่าย ๆเลยนะคะ แต่ในที่นี้บอกเลยว่าถ้ามีลูกก็จะมีปัญหานะคะ มีปัญหาเกิดขึ้น เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนาะ มันอาจจะทำให้คุณอะส่งผลถึงการที่อารมณ์ร้อนแล้วจะไปคิดเอาเด็กออกอย่านะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยแย่ไปทั้งชีวิต ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสกันบ้าง ผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยมีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่อง อุบัติเหตุ หรืออาจจะถูกของมีคมและมีเรื่องเลือดตกยางออก ถ้าเกิดว่าถูกมีดบาดหรือถูกอะไรเกี่ยวเลือดออกก็เป็นอันว่าฟาดเคราะห์กันไปแล้ว ไม่งั้นก็คุณก็ควรไปบริจาคเลือด หรือไม่ก็ช่วงนี้คนก็ไม่ค่อยกล้าบริจาคเลือดนะ เพราะกลัวโควิดอะเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่บริจาคเลือดคุณก็อาจที่จะต้องไปทำบุญถ่ายชีวิตโคกระบือก็ได้นะคะ ในที่นี้ก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคอ้วนด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสใครที่กินเก่งก็มีเกณฑ์ของการที่จะอ้วนได้ง่ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตาใครที่อยู่หน้าจอคอมอยู่หน้าจอมือถือ หรือใครที่เล่นเกมบ่อยๆ ระวังสายตาคุณจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ มาดูถึงเรื่องโชคลาภมีเกณฑ์มีโชคลาภนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ได้มาอย่างง่ายๆเลยด้วย เพราะฉะนั้นโชคลาภในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับตัวเลขหรือลาภลอยอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานของคุณก็ได้ที่ว่าได้อะไรมาอย่างง่ายๆ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภหลายด้านนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนนี้ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสแล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์กันออกไปนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ